วันนี้ครูจะมาแชร์ประสบการณ์ แล้วก็วันนี้ไม่ได้มาสอนเรื่องการใช้ AI ทำวิจัยด้วย ครูจะมาบอกสิ่งนี้นะคะ นั่นก็คือแทรมโพลีนนั่นเอง แล้วครูจะบอกว่าครูใช้แล้วรู้สึกดี คนในครอบครัวใช้แล้วรู้สึกดีก็เลยมาแชร์ ทีนี้ตัวนี้จะตอบมากๆ นี่คือในห้องนอนของครูนะ เอามาตั้งในห้องนอนห้องรับแขกได้เลย คนในครอบครัวก็ใช้ร่วมกันได้เลยนะคะ ทีนี้เนี่ยครูจะยกตัวอย่างเวลาเมื่อยคอบ่าไหล่เนี่ยนั่งไปเราจะไม่รู้ตัวเลยนะคะ เสร็จแล้วสุดท้ายก็คือว่าเกร็งจนนิ้วล็อกถูกไหมคะแล้วปัญหาระบบทางเดินอาหารต่างๆ ก็จะตามมา แต่เจ้าตัวนี้มันแปลกครูซื้อมาไม่นานนะคะครูก็เลยมาบอกต่อเลย เพราะว่าสิ่งดีๆเนี่ยมันจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยไม่ไป stop งานวิจัยของเพื่อนๆ ยังทำงานวิจัยได้แบบสนุกสนานโดยใช้ AI แต่ก็ต้องมีดูแลสุขภาพหลีกเวลานั่งทำงานไปสักพักหนึ่งนะคะ relax คลายสายตาแล้วมาใช้ตัวแทรมโพลีนแบบนี้นะคะเราเล่นได้ง่าย ๆ แบบนี้แค่กระโดดนะคะ กระโดดง่าย ๆเลยนะคะ แล้วสุขภาพของเพื่อนๆก็ไปลองดูเองว่ามันดียังไง แค่กระโดดแบบนี้นะคะครูไม่บอกสรรพคุณและ เพราะกลุ่มนักวิจัยจะต้องรู้แล้วไป search ดูอย่างง่ายๆใน Gemini ก็จะบอกแล้วว่ามันส่งผลต่อการป้องกันพวกหลอดเลือดสมองพวก นะคะหัวใจหรือว่าทำให้การทำงานของหัวใจดียังไงไปดู